สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่เต็นโอออโต้คาร์นะคะ วันนี้เบลจะพาลูกค้านะคะ มารับชมกับรถคันที่อยู่ด้านหน้านี้นะคะ คันนี้นะคะเป็น โตโยต้า อัลติส นะคะ ลูกค้าตัว E ปี สองพันสิบสาม นะคะ ติดแก๊ส ซี เอ็น จี โรงงานนะคะ ขาวสวยแล้วก็หมวยอึมแบบนี้นะคะ จะมีออปชันอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเริ่มแรกเลยนะคะ ลูกค้าให้ดูที่แม็กก่อนเลยนะจ๊ะ คันนี้นะคะเป็นแม็กเดิมนะคะแม็กขอบ สิบห้า นะคะ ลูกค้ายางปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับลูกค้าที่ได้ไปนะคะ ให้ดูหน้ายางตรงนี้ได้เลยนะคะ หน้ายางยังแบบเต็มๆอยู่เลยนะจ๊ะ ลูกค้าได้คันนี้ไปก็คือยังไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงล้อหรือเปลี่ยนแปลงยางเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามารับชมภายในกันเลยจ้า ในส่วนของภายในนะคะ ลูกค้าตัวคอนโซลเนี่ยจะเป็นสีดำตัดกับสีครีมนะคะพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ power นะคะ น้ำหนักก็จะค่อนข้างเบา แล้วก็ขับง่ายกว่าพวงมาลัยแบบธรรมดานะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้ด้วย สอง ลูกนะคะ ฝั่งคนขับ หนึ่ง ลูก แล้วก็ฝั่งคนนั่งด้านข้างอีก หนึ่ง ลูกนะจ๊ะ อ่ะโอเค แล้วก็ในส่วนของกระจกนะคะ จะเป็นกระจกพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มีปุ่มเปลี่ยนโหมดนะคะ สามารถวิ่งรถด้วยระบบแก๊สหรือน้ำมันนะคะ ลูกค้าเลือกได้เลย อ่า ในส่วนของวิทยุนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะฟังในระบบ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม หรือว่าจะฟัง ซี ดี ก็ได้นะคะ มีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะคะ ลูกค้าจะเสียบกับโทรศัพท์ก็ได้เนาะ แอร์ก็จะปรับได้ สี่ ระดับนะคะ สามารถเลือกได้เลยว่าต้องการความเย็นระดับไหนนะจ๊ะ อ่า ในส่วนของเบาะนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบกินขนมบนรถนะเบลแนะนำเลย เพราะว่ามันจะทำความสะอาดค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะคะ เบาะสวยกริบเลยไม่มีตำหนิไม่มีรอยขาดใดๆทั้งสิ้นนะคะอ่า เดี๋ยวเราไปรับชมด้านหลังกันต่อเลยจ้า สำหรับด้านหลังนะคะ ลูกค้าด้านหลังอันนี้จะเป็นแก๊ส ซี เอ็น จี นะคะ เป็นถังแคปซูลนะคะ แก๊สอันนี้เป็นแก๊สโรงงานนะคะ ลูกค้า เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยในเรื่องของระบบการ safety ต่างๆนะคะ เพราะว่าแก๊สที่ผลิตมาจากตัวรถเนี่ยมักจะได้มาตรฐานอยู่แล้วเนาะ แล้วก็มาดูตรงนี้อีกนิดนึงค่ะ อ่ะ ในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะมีในเรื่องของยางอะไหล่นะคะ แล้วก็จะมีบล็อกขันล้อมีแม่แรงให้เนาะ ในกรณีที่ลูกค้าแบบว่ารถเกิดยางรั่วยางแตกก็จะมีอุปกรณ์ตรงนี้ที่เรา safety ไว้ให้นะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยจ้า ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ ห้องเครื่องจะมีขนาดค่อนข้างกว้างแล้วก็ใหญ่นะคะ ก็คือจะแบ่งเป็นสัดส่วนเลยนะคะอะไหล่ต่างๆเนาะ แล้วก็มีระบบเบรกแบบ เอ บี เอส ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นสาย เอ บี เอส เนาะ ในกรณีที่เรามีการขับรถแล้วเผื่อว่ามันมีเหตุฉุกเฉินกระทันหันที่มันจำเป็นต้องเบรกขึ้นมาเนี่ย ตัวนี้ก็จะช่วย save ลูกค้าในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสติกเกอร์ต่างๆด้านบนอันนี้เดี๋ยวแพนกล้องขึ้นมานะคะ สติกเกอร์ด้านบนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์มอกหรือว่า แผ่นเพจต่างๆ ก็คือจะยังอยู่ครบถ้วนเลยนะคะลูก คือเราจะรู้เลยว่าฝากระโปรงคันนี้เป็นฝากระโปรงเดิมเลยนะคะ แล้วก็ไม่เคยมีการแกะทำสีอย่างแน่นอนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าตัว โตโยต้า อัลติส คันนี้นะคะ สวยมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายเนี่ยเราขายอยู่แค่ สองแสนแปดหมื่นกับเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเลทผ่อนนะคะหกปีหรือว่าเจ็ดสิบสองงวดเนี่ยจะส่งอยู่แค่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะคะ ห้าพัน กว่าบาทลูกค้าได้อะไรบ้างนะคะ ก็คือดอกเบี้ยเนี่ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยโปรโมชั่นตอนนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่มีการเข้ามาทำสัญญานะคะ เราฟรีค่าดำเนินการนะคะ ค่าจัดไฟแนนซ์ค่าโอนกรรมสิทธิ์นะคะ ค่าภาษีพรบที่สำคัญเลยนะคะ มีโปรโมชั่น สองหมื่น บาทนะคะ เราช่วยจ่ายค่างวด เจ็ด งวดนะคะ งวดละ สามพัน บาทนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่เป็นแบบอยากอวดมากๆเลยนะคะ คือคันนี้เราได้ตัวนี้ด้วยค่ะ ตัวนี้เขาเรียกว่าป้าย Certify นะคะของ ที ดี บี นะคะ ก็คือธนาคารธนชาตเนาะ มีการรับประกันนะคะว่ารถคันนี้นะคะ เป็นรถที่โครงสร้างเดิมนะคะ โครงสร้างเดิม ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องมานะคะ แล้วก็ไม่มีการชนหนักนะคะ ในเรื่องของโครงสร้างต่างๆ หรือว่าการรับประกันต่างๆ ก็คือทางธนชาตการันตีให้เราเลย เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะว่าเราเนี่ยจะให้รถที่ดีกับลูกค้าแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถฝากเบอร์ติดต่อไว้ได้นะคะ หรือว่าสามารถติดต่อเบลก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ นะคะ สี่ สี่ แปด แล้วก็ เจ็ด สาม สี่ สอง นะคะ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ